อยากจะมาพูดถึงแบรนด์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่เข้าร้านเรามาได้สักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยพารากอน
แล้ว
department ของเราเนี่ย line up ค่อนข้างแน่นจัดเต็มกว่าสาขาอื่นก็เลยขอหยิบยกมาพูดถึงกันหน่อยดีกว่า Orslow นะครับหลายคนเป็นแฟนของแบรนด์นี้อยู่แล้วล่ะก็เป็นแบรนด์จากโอกายาม่าเนาะประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นแบรนด์ของคุณ Ichiro Nakatsu นะครับก็คือเจ้าของแบรนด์เนี่ยที่มีความผูกพันกับกางเกงยีน vintage ตั้งแต่ยังเด็กนะครับซึ่งนอกจากยีนเนี่ยก็ยังมีเครื่องแต่งกาย vintage อีกหลากหลายแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตกางเกงทหาร
เป็น French Work เป็น ยู เอส Army โอ้เรียกว่าทุกแนวนะ
ใช่ workwear จากยุคต่างๆใช่ครับผมวันนี้เราก็อยากจะมาแนะนำนะครับ เรามาเริ่มกันถึง ดี เอ็น เอ ของแบรนด์เลยนะครับก็คือกางเกงยีนนั่นเองก็คือตัวนี้เนี่ย เป็นรหัสหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ Slim Fit ของทางแบรนด์นะครับ feel เนี่ยมันก็จะคล้ายกับกางเกงยีนโมเดลห้าศูนย์ห้านะครับของแบรนด์อันโด่งดังนั่นเองก็คือตัวนี้นะครับช่วงขาก็จะเป็น slim นะครับแต่ก็ไม่ได้เข้ารูปแบบเดฟนะฮะก็เป้ามาพร้อมเป้าที่เป็นซิปนะครับคล้ายห้าศูนย์ห้านี่ซิปทองเหลืองอย่างดีเลยนี่พร้อมใช้งานแล้วตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโมเดลที่เรียกว่า two year wash นะฮะก็คือการจำลองสภาพการสวมใส่เนี่ยเหมือนเป็นระยะเวลาสองปีเนาะเข้าถึงอารมณ์ vintage จริงๆเนี่ยก็คือความขาบิดนะฮะก็คือผ้า right hand twill เนี่ยคอขวาเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือเมื่อซักแล้วนะมันจะผ้ามันจะทำให้ตะเข็บริมบิดนะฮะก็คือริมขาข้างซ้ายบิดมาข้างหน้าชัดเจนแล้วก็
มีรางรถไฟนะขึ้นสวยเลย
ใช่ รวมไปถึงปลายขาเลยทีเดียวเนี่ยลักษณะการ fade อย่างนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ใช่การที่แบบใส่แบบใส่นานๆแล้วซักน้อยๆนะอันนี้คือเป็นลักษณะของการที่ใส่ไปซักไปเพื่อให้ได้ตะเข็บที่คมชัดแบบนี้นะครับ
อย่างแบรนด์เขาชื่อ Orslow
อืม
หรือว่าไปอย่างช้าๆ ถ้าดูสังเกตเนี่ยมันเหมือนเป็นคลื่นน้ำเนาะไปอย่างช้าๆ
ใช่ ใช่ครับแต่มั่นคงนะครับ
โมเดลต่อไปเราจะมาดูตัว French Work Pants นะครับตัวนี้จะ reproduction มาจากกางเกงของแรงงานของชาวฝรั่งเศสช่วงยุค หกสิบ นะครับ
อืม
สังเกต detail เขาตรงขอบเอวจะเป็นยางยืด ส่วนกระเป๋าหลังจะมีกระดุมด้านเดียว Relax Taper ช่วงต้นขาจะกว้างใส่สบายครับ มากับผ้า Herringbone เป็นลายก้างปลาตัวนี้มาสามสีนะครับ จะมีสี blue สีคากิ แล้วก็สี navy และสี line up ใหม่ของเราจะเป็นสีเขียว แต่ว่าตัวนี้จะมาในขาเป็น wide fit ก็คือเป็นขากระบอกกว้าง
ก็คือตัวนี้นี่ก็จะได้ feel แบบอารมณ์แบบยุ่นยุ่นหน่อยนะใครอยากใส่แบบ loose ๆนี่ก็ได้เลยตัวนี้ ต่อกันที่กางเกงตัวนี้นะครับคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ยู เอส Fatigue Pants นะครับหรือกางเกง Baker Pants อันโด่งดังนั่นเองนะครับของทหารอเมริกันนะครับที่ใช้อย่างแพร่หลายในช่วงยุค หกสิบ หรือก็คือสมัยสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับกระเป๋าข้างหลังก็เป็น patch pocket นะครับข้างหน้าก็จะเป็น patch pocket ที่เป็นลักษณะเฉียงนะครับเพื่อสะดวกต่อการล้วงอย่างนี้ปึ๊บนี่ก็จะมาพร้อมนะครับแถบปรับกระชับนะครับเป็น detail ที่จะอยู่ในโมเดลแรกๆเท่านั้นนะครับเพราะว่ายุคหลังเนี่ยเขาจะเริ่มถอดออกไปนะครับสีเขียวนะครับ โอ จี หนึ่ หนึ่งศูนย์เจ็ด เฉดที่คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แล้วถ้าสังเกตเนี่ยผมอยากจะให้ดูเนื้อผ้ามากเลยนะครับ เขาทำเป็น ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า cotton satin นะครับ มันก็คือการทอเนี่ยจะเหมือนกับซาตินนั่นแหละ แต่ว่าด้ายที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นเส้นด้ายที่มีเส้นใยสั้นนะครับ แล้วเขาเอามาปั่นเพื่อสร้าง texture นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีแบบ texture อะไรแบบเนี้ยซึ่งสวยงามนะครับ แล้วเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะ fade ได้อีกนะครับ แล้วก็อยากจะให้ดูนะครับด้านในเนี่ยก็จะเป็น หน้าเรียบนะครับ แต่เขาจะเอาด้านเรียบไว้ข้างในเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยใส่สบายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องของ texture เนี่ยก็โชว์กันที่ด้านนอก ตรงๆนะครับ ใส่ได้ทุกโอกาสอยู่แล้ว ก็มีเข้ามานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ สี olive green นะครับ แล้วก็สีคากินะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ จะเป็นทรง slim fit นะครับ ที่ว่าปรับช่วงขาให้เข้ารูปมากขึ้น เผื่อใครชอบทรง slim ก็มีให้เลือกกันนะครับ เข้ามาจัดกันได้เลย
และตัวนี้ครับโมเดล เอ็ม ห้าสิบสอง French Army Wide Trouser
ครับผม
หรือว่าเป็นกางเกงของทหารฝรั่งเศสช่วงยุค ห้าสิบ นะครับ
อืม
มาในทรงกระบอกกว้างสีดำสนิทเนาะคือผ้าตัวนี้มันจะเป็น feel แบบ chino แต่ด้วยความมันเป็นของทหารฝรั่งเศสเนี่ยฝั่งยุโรปเขาจะมีความ detail มากกว่าของฝั่งอเมริกัน อย่างดูด้านกระเป๋าหลังอ่า ยู เอส Army เนี่ยกระเป๋าเขาจะแบบตรงๆทื่อๆเลยเนาะแต่ว่าเนี่ยของฝรั่งเศสเขาจะมีแบบความอ่อนช้อยของกระเป๋า หรือว่า detail อย่างขอบกางเกง มีความเก็บเอว ถ้าเป็นของ ยู เอส มันจะเป็นตรงๆไปเลย แต่ว่าเนี่ยของฝรั่งเศสเขาจะ
เป็นเอวสูงนะ
เก็บเอวเนาะ
ใช่
แล้วใส่แล้วออกมาหล่อเลย
ก็มีเสื้อเชิ้ตนะครับ เข้ามานะครับ เป็น button down shirt นะครับ ก็คือก็คือจะมีกระดุมเม็ดเล็กสองอันนี้ไว้ล็อกล็อก ไว้สำหรับล็อกปกคอนะครับ เพื่อว่าให้มันอยู่ทรงสวยไม่ว่าเวลาเราจะทำงานเนี่ย ทั้งงานออฟฟิศหรือว่างานหนักข้างนอกก็ตามแต่เนี่ย มันจะล็อกปกให้มันแบบไม่ปลิวไม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็อยู่ทรงสวยทั้งวันหรือใส่ไปออกงานก็ดูสุภาพเรียบร้อยนะครับ
แล้วดูเนียบกว่าแบบไม่มีกระดุมเนาะ
ใช่ครับ เนื้อผ้านะครับเป็นแบบ denim นะครับ แล้วก็เอาไปฟอกนะครับ ให้สีสันซีดจางลงนะครับ เหมือนผ่านการสวมใส่มาแล้วนะครับ นอกจาก texture ผ้า denim แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกเนื้อผ้ามาให้เลือกกันด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้าแบบออกฟอร์ดนะ ก็เป็น cotton นะครับ ทอเนื้อละเอียดนะครับ ทอแบบ plain weave นะฮะหนึ่งคูณหนึ่ง ระบายอากาศได้ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีก choice ที่เข้ามานะครับ ก็มีสองสีนะ ตัวนี้จริงๆจะมีสองสีนะครับ ก็คือมีสีนี้ก็คือ light blue นะครับ กับ สีขาวนะครับ ก็จะเป็นสีขาวแบบออก feel ผ้าดิบนะครับ ข้างหลังก็มี ลูกเล่นของการจับจีบตรงกลางนี้นี่นะ เอกลักษณ์ของเสื้อ vintage เลย อ่าและนี่ก็คือ Orslow นะครับ ทั้งหมดที่เราหยิบมาแนะนำในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วตอนหน้าเนี่ยเราจะเฟ้นหาข้อมูลเรื่องราวอะไรมาบอกต่อเนี่ยก็ติดตามนะครับ ต้องติดตามสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย่